สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ตลาดนักเตะช่วงซัมเมอร์ปิดไปแล้วเมื่อคืนนี้นะครับ ไฮไลท์วันปิดตลาดก็คือ ลิเวอร์พูลได้ไรอันกราเฟนแบร์กจากบาเยิร์นมิวนิก แมนยูยืมตัวโซเฟียนอัมราบัตแล้วก็ปล่อยเมสันกรีนวูดให้เคตาเฟ่ของสเปนยืมตัวนะครับ Manchester City ได้มัทธิอุสนูเนส สเปอร์ได้เบรนแนนจอห์นสันกองหน้าจากนอตติงแฮมฟอเรสต์แต่ที่น่าตื่นเต้นที่สุด ที่น่าตื่นเต้นที่สุด ลุ้นกันแทบตายก็คือดีลที่ไม่ได้เกิด โมซาล่าเกือบย้ายไปซาอุนะครับท่านผู้ชมครับ เกือบไปเฉียดฉิวเลยนะ เอาอิติฮัดเนี่ยขอซื้อเข้ามาหนึ่งร้อยห้าสิบล้านปอนด์ เอาอิติฮัดเจ้าให้ได้นะครับท่านผู้ชมครับลิเวอร์พูลเนี่ยปฏิเสธไม่ยอมขาย แต่ตอนนั้นขอบอกว่าเดอะค็อปเนี่ย ลุ้นกันแบบ ไม่หลับไม่นอน ตามันปิดไม่ลงผมรู้ <laughs> เพราะมันมีข่าวว่าเอาอิติฮัดเนี่ย จะเพิ่มจากหนึ่งร้อยห้าสิบล้านเป็นสองร้อยล้านปอนด์ เฮ้ย สองร้อยล้านปอนด์สำหรับโมซาล่า อายุสามสิบเอ็ดแล้วนะ จู่ๆมีทีมมาทุ่มซื้อด้วยราคาแพงสุดเป็นสถิติโลก คือถ้าซื้อขายกันเนี่ยโมจะเป็นนักเตะค่าตัวแพงที่สุดในโลกทันที สองร้อยล้านปอนด์นะครับท่านผู้ชมครับ มันน่าจะเป็นข้อเสนอที่ปฏิเสธไม่ได้ นะ สองร้อยล้านปอนด์เนี่ย ตอนนั้นมันเหลือไม่ถึงสองชั่วโมงจะปิดตลาดนะครับท่านผู้ชมครับ เหลือไม่ถึงสองชั่วโมงโอ้โหคือถ้ายื่นมาสองร้อยล้านปอนด์เนี่ยตลาดแตก <laughs> ตลาดแตกแน่นอนนะคือตลาดนักเตะยุโรปเนี่ยปิดตอนห้าทุ่มที่อังกฤษตีห้าเมืองไทยนะครับท่านผู้ชมครับเช็คข่าวกันใหญ่เลยเว้ยเฮ้ยบอกเฮ้ยถ้าลิเวอร์พูลปล่อยโมเนี่ยจะไปซื้อใครมาแทน เวลามันจี้อูดขนาดนี้เนี่ย จะไปหาใครมาแทนได้แต่สุดท้าย นะสุดท้ายคาดว่าไอ้ข้อเสนอสองร้อยล้านปอนด์เนี่ยไม่ได้ยื่นเข้ามา ตลาดปิดซะก่อนนะครับท่านผู้ชมครับตลาดปิดซะก่อน โอเคตลาดนักเตะซาอุเนี่ยยังเปิดถึงเจ็ดกันยายน เอาอิติฮัดอาจจะตามรังควานตามตื้อโมซาล่าต่อนะแต่ถึงตอนนั้นมันคุยกันยากแล้วเพราะว่าหงแดงเนี่ยเขาซื้อคนอื่นมาแทนไม่ได้แล้ว ตลาดยุโรปมันปิดไปก่อนนะครับท่านผู้ชมครับเพราะฉะนั้นซาอุก็คงจะต้องรอพี่โมไปก่อนนะจ๊ะซาอุ ช่วงนี้ อดทนไว้นะ โมไม่ได้หนีไปไหน <laughs> โมยังอยู่กับลิเวอร์พูลอยู่นะครับท่านผู้ชมครับอ่ะกลับมาสู่ความเป็นจริง ไรอันกราเวนแบร์กตัวใหม่คนที่สี่ของลิเวอร์พูลในซัมเมอร์นี้เนี่ยค่าตัวสามสิบห้าล้านปอนด์ มาจากบาเยิร์นมิวนิกนะครับเซ็นห้าปีใส่เบอร์สามสิบแปดนะครับ อายุแค่ยี่สิบเอ็ดปีเอง เป็นมิดฟิลด์สารพัดประโยชน์เล่นได้ทั้งเกมรุกแล้วก็เกมรับนะครับตอนอยู่บาเยิร์นเนี่ยเขาเล่นไม่เข้าระบบก็เลยเป็นตัวสำรองแต่สมัยเล่นให้กับ อาแอ็กซ์ ในเนเธอร์แลนด์รุ่งมากเลยตัวนี้กราเวนแบร์กเล่นให้ อาแอ็กซ์ หนึ่งร้อยสามนัดเป็นมิดฟิลด์ตัวรับหรือตัวโฮบอลซะสิบเจ็ดนัด เพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยเล่นเป็นตัวรับได้นะครับสมัยเล่นให้ทีมเด็กอะคาเดมี่หรือตอนเล่นทีมชาติเนเธอร์แลนด์เนี่ยเขาก็เล่นกลางรับเป็นบางเกมเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นไรอันกราเฟนแบร์กถูกมองว่าจะมาเป็นฟาบินโญ่คนใหม่ ของลิเวอร์พูลนะ ดูหน้าตาดูรูปร่างแล้วมันก็ยาวๆคล้ายๆกัน คือถ้าตัดหนวดออกไปเนี่ยเฮ้ย ฟาบินโญ่เลย <laughs> ตัวเนี้ยนะครับ อย่างไรก็ตามครับท่านผู้ชมครับ อดีตโค้ชตอนเด็กของเขาบอกว่ากราเวนแบร์กคือปอลป็อกบาในเวอร์ชั่นที่ดีกว่า เป็นป็อกบาในเวอร์ชั่นที่ดีกว่าต้นฉบับ <laughs> คือเก่งเหมือนกันนะครับ แต่ตัวเนี้ยทำงานหนักมากกว่า แข็งแรงกว่า สูง หก ฟุต สอง นิ้ว มันก็ทำให้เล่นลูกกลางอากาศ เล่นลูกโหม่งได้ดีด้วยนะครับลิเวอร์พูลถือว่าซื้อตัวดีนะครับท่านผู้ชมครับ สามสิบห้า ล้านเนี่ยรวมออปชั่นด้วยก็ประมาณ สามสิบแปด ถือว่าไม่แพงนะครับไรอัน กราเวนแบร์ก ส่วน Manchester United ขอยืมโซเฟียน อัมราบัต มิดฟิลด์ทีมชาติโมร็อกโกจากฟิออเรนติน่านะครับ จ่ายค่ายืมไป แปด ล้านปอนด์ มีออปชั่นซื้อขาด ยี่สิบเอ็ด ล้าน นะ อัมราบัตเนี่ยจะมาเป็นมิดฟิลด์ตัวรับช่วยคาเซมิโร่นะครับ ตัวนี้เก่งจริง ผลงานในบอลโลกรับประกันได้อยู่นะครับ แต่เกมบุกเยือนอาร์เซนอลอาทิตย์นี้ อัมราบัตยังลงไม่ได้นะครับท่านผู้ชมครับ เพราะว่าลงทะเบียนไม่ทันต้องรอไปก่อน ปีศาจแดงนอกจากยืมอัมราบัตแล้วยังขอยืมเซคิโอเรกิยอนกองหลังจากสเปอร์อีกคนหนึ่งด้วยนะ เอามาอุด แบ็กซ้าย เอามาเสริมแบ็กซ้าย เพราะตอนนี้แบ็กซ้ายขาดแคลนนะครับ ลุคชอกับไทเรลมาลาเซีย เจ็บทั้งคู่ ตอนแรกในผีอยากได้หัวฟูนะ มาร์คคูคูเรยา แต่เชลซีคิดค่ายืมตัว เจ็ด ล้านปอนด์ แมนยูบอกโอ้โห จุกเลยพี่ เจ็ด ล้านปอนด์ไม่เอาว่ะ <laughs> ไปยืมเซคิโอเรกิยอนดีกว่านะครับท่านผู้ชมครับ อ่ะ ได้แบ็กซ้ายตัวใหม่มานะครับ ถึงเป็นยืมตัวแต่ก็โอเคนะ แมนยูยังได้ประตูคนใหม่มาสำรองด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ ก็คืออัลไทบายินเดียนะซื้อมาจากเฟเนบาเช่ สี่ล้านสองแสนปอนด์ เป็นนักเตะตุรกีคนแรกของสโมสรแมนยูนะครับ เอามาเป็นมือสองแทนดีนเฮนเดอร์สันที่ย้ายไปอยู่คริสตัลพาเลสนะ แมนยูเมื่อคืนนี้ยังปล่อยกองหน้าตัวปัญหาคือเมสันกรีนวูด ปล่อยให้เคตาเฟ่ของสเปนยืมตัวหนึ่งฤดูกาลนะครับท่านผู้ชมครับกรีนวูดนั้นหมดอนาคตกับปีศาจแดงเพราะว่าเจอคดีข่มขืนทำร้ายร่างกายนะ โอเคศาลยกฟ้องจริงแต่แฟนบอลก็ไม่เอาแฟนบอลผู้หญิงนี่คือต่อต้านเลยเพราะฉะนั้นแมนยูก็เลยแบบ ปล่อยตัวไปนะครับให้ยืมไปก่อนแล้วก็รอขายที่หลังนะครับเมสันกรีนวูด ไปดูแชมป์เก่า Manchester City บ้าง วันสุดท้ายซิตี้ซื้อมัทธิอุสนูเนส จากวูฟแฮมตันนะครับห้าสิบสามล้านปอนด์เป็นตัวใหม่คนที่สี่ต่อจากมาติโอโควาชิชยอชโกกวาดิโอและเชเรมี่โดกู ซิตี้เนี่ย เปลี่ยนเป้านะครับจากลูคัสปาเกต้าของเวสต์แฮมมาเอานูเนสเพราะว่าปาเกต้าเขามีคดี ติดคดีเล่นพนันบอล ซิตี้ไม่เอาเลยนะครับเปลี่ยนมาซื้อมาติอุสนูเนสแทนนะซิตี้เสริมกลางเยอะหน่อยเพราะว่าเควินเดบรอยเจ็บต้องพักยาวสี่เดือนไงนะครับแต่ก็ที่ซื้อมานี่โหกองกลางดีๆทั้งนั้นเลยนะครับ แมนซิตี้ได้มาติอุสนูเนสแต่ก็ขายกองหน้าดาวรุ่งคือโคพาเมอร์ให้เชลซีนะครับโคพาเมอร์ไปแล้ว ค่าตัว สี่สิบสองจุดห้า ล้านปอนด์ อายุ ยี่สิบเอ็ด นะครับค่าตัว สี่สิบสอง ล้านเฮ้ยถือว่าแพงอยู่ แต่เขาเก่งโคพาเมอร์นี่ผมชอบเลยนะครับ ช่วงหลังนี่ผลงานเด่นมาก เอ่อแต่อยู่ซิตี้มันก็เป็นแค่ตัวสำรองไง นะเป็นตัวเลือกเบอร์สามด้วยทั้งกลับซ้ายกลับขวานะครับก็เลยขอไปลุ้นต่อกับเชลซีดีกว่า เท่ากับว่าตั้งแต่อิตาท็อตโบลี่พี่ท็อตเข้ามาเป็น ประธานสโมสรเชลซีเนี่ยเชลซีใช้เงินซื้อนักเตะไปแล้ว หนึ่งพัน ล้านปอนด์นะครับท่านผู้ชมครับพี่ท็อตทุ่มแหลกจริงๆนะเออเมื่อวานนี้แมนซิตี้เนี่ยอ่ะกลับมาซิตี้หน่อยซิตี้ยังปล่อยเจ้าคันเซโลให้บาร์เซโลนายืมตัวด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ ไปดูทีมตาไก่ท็อตแนมฮอตสเปอร์บ้างนะครับสเปอร์เสริมเกมรุก ซื้อเบรนแนนจอห์นสันจากนอตติงแฮมฟอเรสต์สี่สิบเจ็ดล้านปอนด์เซ็นหกปีนะครับสเปอร์หลังจากขายแฮร์รี่เคนให้บาเยิร์นมิวนิกไปแล้วกองหน้ามันดูขาดขาด ก็เลยต้องซื้อตัวใหม่มาเพิ่มนะครับ เอาเบรนแนนจอห์นสันมาตัวนี้อายุยี่สิบสองเล่นเร็วแล้วก็ฉลาดประสบการณ์น้อยไปหน่อยนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรมาอยู่สเปอร์มันก็ไม่ได้กดดันอะไรมากมายนะ ที่เหลือนะครับที่เหลือในส่วนของทีมเล็ก ไบรตันขอยืมอันซูฟาติ เด็กมหัศจรรย์จากบาร์เซโลนาอันนี้วงการช็อกเหมือนกันเฮ้ยทำไมฟาติมาอยู่ไบรตันนะ แต่เขายืมตัวมาชั่วคราวแค่หนึ่งปีนะครับหมดสัญญายืมตัวก็กลับไปบาร์ซ่าไม่มีออปชั่นซื้อขาด ฟาติบอกชอบสไตล์ไบรตันเว้ย <laughs> ทีมใหญ่หลายทีมสนใจนะเชลซงเชลซีนี่ก็สนแต่เขาเลือกมาไบรตัน อาร์เซนอลปล่อยกองหลังร็อบโฮลดิ้งให้คริสตัลพาเลสนะครับค่าตัวสี่ล้านปอนด์ อันนี้คือหลักๆนะครับหลักๆของการโยกย้ายในพรีเมียร์ลีกวันสุดท้ายนะครับท่านผู้ชมครับอาจจะไม่ได้มีเซอร์ไพรส์อะไรแต่ก็ ถือว่าน่าสนใจในระดับหนึ่งนะ ปิดท้ายครับท่านผู้ชมครับมีผลการแบ่งกลุ่มยูโรปาลีกมาบอกคิดว่าหลายท่านสนใจ นะ ยูโรปาลีกปีนี้อังกฤษเข้ามาสามทีมคือลิเวอร์พูลเวสต์แฮมและไบรตัน ลิเวอร์พูลทีมหงแดงนะครับอยู่ในกลุ่ม E ร่วมกับลาส ของออสเตรีย แล้วก็มีแซงกิลัวของเบลเยียมและตูลูสของฝรั่งเศสด้วยนะ ดูแล้วเนี่ยกลุ่มนี้ไม่น่าจะยากอะ่ะ แต่มันมีไฮไลท์อ่ะ เราชมบอกเฮ้ยไม่รู้จักทีมไหนเลยว่ะ <laughs> ร่วมกลุ่มลิเวอร์พูลเนี่ยแต่มันมีไฮไลท์ก็คือเกมเจอกับแซงกิลัว แซงกิลัวทีมเบลเยียมเนี่ย เขามีนักเตะอยู่คนหนึ่งชื่อเควินแมคคาลิสเตอร์ เป็นพี่ชายแท้ๆของอเล็กซิสแมคคาลิสเตอร์มิดฟิลด์ลิเวอร์พูลนะครับเควินเนี่ยมันเล่นกองหลังนะเพิ่งจะย้ายมาจากอาร์เจนติโนสจูเนียร์ย้ายมาซัมเมอร์นี้เองอายุแค่ยี่สิบห้านะครับท่านผู้ชมครับ หลังจากรู้ผลจับสลากเขาโพสต์โซเชียลถึงอเล็กซิสเลยบอกแล้วเจอกันไอ้น้องชาย แล้วเจอกันไอ้น้องชาย ลงสนามมาแกโดนเตะแน่ คู่นี้ก็แก่กันปีเดียวนะครับท่านผู้ชมครับมันก็รุ่นไล่ๆกันแหละ ส่วนเวสต์แฮมอยู่กลุ่ม A เจอกับโอลิมเปียกอส ฟรายบวกและ ที เอส ซี ของเซอร์เบีย ไบรตันอยู่กลุ่ม B ไบรตันหนักสุดเลยนะครับอยู่ร่วมกลุ่มเดียวกับ อาแจ็กซ์ มักเซยและ เอ อี เค เอเธนส์ ยูโรปาลีกเริ่มเตะนัดแรก ยี่สิบเอ็ด กันยายนนะครับท่านผู้ชมครับปีนี้สนุกทั้งถ้วยเล็กถ้วยใหญ่นะ โอเควันนี้ก่อนจากกันอย่าลืม subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับติดตามเพจเอกราชเต็มหนุ่ยทาง Facebook และ YouTube นะกดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่นะครับขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับคลิปหน้ากลับมาเจอกันใหม่ วันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ